สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันอังคารที่ 21 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 วันนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ของดิมิทรี คอเนฟ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร และผู้ ก่อตั้ง Military Russia Project นะครับก็เขียนบทความที่น่าสนใจ เกี่ยวกับ แสนยานุภาพของทางด้าน กลุ่มประเทศที่อยู่ในเครือ จักรภพ อังกฤษนะครับ บทความเริ่มต้น ด้วย ความคิดเห็นที่ว่าโลกปัจจุบัน ความสามารถของ ประเทศในการออกแบบและผลิตขีปนาวุธเอง ถือเป็นหนึ่งในเครื่องชี้วัดที่ชัดเจนที่สุดของอธิปไตยทางเทคโนโลยี และโดย นัยยะแล้วหมายถึงเอกราชด้านป้องกันประเทศอย่างแท้จริง แต่ในกลุ่มประเทศเครือจักรภพ ตั้งแต่สหราชอาณาจักรไปจนถึงออสเตรเลีย แคนาดาและนิวซีแลนด์ เรื่องราวการพัฒนาขีปนาวุธกลับสะท้อนถึงการพึ่งพา มากกว่า ความเป็นอิสระ มรดกจากจักรวรรดิ ความร่วมมือในยุคสงครามเย็นและการ ผสมผสานระบบป้องกันประเทศกับสหรัฐมาอย่างยาวนาน ได้ทิ้งร่องรอยไว้อย่างลึกซึ้ง ลอนดอนและวอชิงตันยังคงเป็นขั้วกลาง ที่มีอิทธิพลสูงสุดในระบบนี้ขณะที่สมาชิกเครือจักรภพประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ดำเนินงานอยู่ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ของสองมหาอำนาจนี้ ผลลัพธ์คือความสามารถด้านขีปนาวุธที่กระจัดกระจาย บางประเทศผลิตอาวุธเองบางประเทศแค่ประกอบ และบางประเทศก็เพียงซื้อมาใช้ สหราชอาณาจักรนะครับโดดเด่น กว่าสมาชิกเครือจักรภพอื่นๆ ด้วยเหตุผลสำคัญประการหนึ่ง ก็คือว่าเป็นประเทศเดียวในกลุ่ม <coughs> ที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ในฐานะสมาชิกผู้ก่อตั้งของคลับนิวเคลียร์ระดับโลก อังกฤษทดสอบระเบิดปรมาณู ลูกแรกของตนในปี 1952 เพียง 3 ปีหลังจากสหภาพโซเวียตและรักษาสถานะมหาอำนาจนิวเคลียร์ ไว้นับตั้งแต่นั้น ปัจจุบันนโยบายป้องปราม ด้วยนิวเคลียร์ของสหราชอาณาจักรพึ่งพาขีปนาวุธไทรเดน 2 ที่ยิงจากเรือดำน้ำนิวเคลียร์ ชั้นแวงการ์ดเท่านั้น ไทรเดน 2 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM เชื้อเพลิงแข็งรุ่นทันสมัย ติดหัวรบแบบ MIRV ยิงได้หลายเป้าหมาย แยกกันได้ อย่างอิสระ แต่มีจุดที่น่าสังเกต ตัวขีปนาวุธผลิตโดยสหรัฐและมีการดูแลร่วมกันระหว่าง สองประเทศภายใต้ข้อตกลงทวิภาคีที่มีมาช้านาน ขณะที่หัวรบ เป็นของอังกฤษเอง ความร่วมมือที่ไม่สมบูรณ์แบบ นี้สะท้อนให้เห็นถึงการพึ่งพาสหรัฐอย่างลึกซึ้งของอังกฤษ แม้แต่ในด้านที่ควรจะมีอธิปไตยสูงสุดอย่างนิวเคลียร์ ใน ช่วงทศวรรษที่ 1950 และ 1960 ลอนดอนเคยมีความทะเยอทะยานอย่างยิ่งใหญ่ที่จะสร้างไตรภาคี ด้านนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์ ก็คือขีปนาวุธพื้นฐาน เครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลและระบบ ปล่อยขีปนาวุธจากทะเล แต่ในปัจจุบันเหลือเพียงขาเดียวคือทางทะเลที่ยังคงดำเนินการอยู่ กองทัพเรือหลวงหรือ Royal Navy ใช้ขีปนาวุธ Trident ขณะที่กองทัพอากาศหลวง Royal Air Force ใช้ขีปนาวุธ Cruise Storm Shadow ซึ่งพัฒนาร่วมกับฝรั่งเศส และในฝรั่งเศสใช้ชื่อว่า Scalp EG Storm Shadow มีพิสัยราว 560 กิโลเมตร บินด้วยความเร็วสูง ระดับ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินต่ำเพื่อลดการถูก ตรวจจับด้วยเรดาร์เหมาะสำหรับการโจมตี แม่นยำได้ผ่านการใช้งานในสนามรบตะวันออกกลาง และปัจจุบันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือทางทหารจากชาติตะวันตก ให้กับประเทศยูเครน ในขณะเดียวกันกองทัพเรือหลวงยังใช้ขีปนาวุธครูซโทมาฮอค ซึ่งเป็นระบบโจมตีภาคพื้นดินและต่อต้านเรือชื่อดังของสหรัฐรวมถึงขีปนาวุธ ฮาพูนและบริมสโตนสำหรับต่อต้านเรือ ฮาพูนเป็นอาวุธที่ผลิตโดยสหรัฐและเริ่มล้าสมัยจึงเตรียมถูกแทนที่ด้วยโครงการ FC-ASW ซึ่งเป็นความร่วมมือใหม่อีกครั้งระหว่างฝรั่งเศสกับสหราชอาณาจักร บนภาคพื้นดิน ความสามารถด้านขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดของ ทางด้านอังกฤษนะครับมาจากจรวด GMLRS ที่ยิงจากระบบ M270 MLRS ซึ่งออกแบบโดยสหรัฐเช่นกันแต่ถูกนำมาบูรณาการ เข้าในยุทธศาสตร์ของอังกฤษโดยเฉพาะ โดยรวมแล้วกำลังขีปนาวุธของสหราชอาณาจักรยังคงแข็งแกร่งแต่ผูกพันอย่างลึกซึ้ง กับพันธมิตรสหรัฐ ลอนดอนยังมีการผลิตภายในประเทศในวงจำกัดเท่านั้นเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศ แบบพกพาและระบบป้องกันขีปนาวุธบางประเภท ขณะที่ระบบอื่นๆส่วนใหญ่เลือกใช้ความร่วมมือ ระหว่างประเทศแบบร่วมทุนนี่คือรูปแบบที่ให้ความสำคัญ กับความมีประสิทธิภาพและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพันธมิตรมากกว่าการมีอธิปไตยเต็มรูปแบบ มาดูออสเตรเลียบ้างนะครับอำนาจในแปซิฟิก ที่ปรับปรุงขึ้นมาเพื่อป้องกันประเทศ ภูมิศาสตร์คือทรัพย์สินด้านการป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นช่องโหว่ ที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียเช่นเดียวกันด้วยการถูกแบ่ง โดยมหาสมุทรแต่ต้องเผชิญกับพลวัตระดับภูมิภาคที่เปลี่ยน เร็วแคนเบอร์รากำลังเร่งปรับปรุงความทันสมัยของกองทัพและเทคโนโลยี ขีปนาวุธเป็นหัวใจของความพยายามนั้น ออสเตรเลียยังไม่มีอุตสาหกรรมขีปนาวุธภายใน ประเทศในระดับขนาดใหญ่แต่สถานการณ์เปลี่ยนเร็วภายใต้ความร่วมมือออกัส กับทางด้านสหรัฐและ สหราชอาณาจักร ระบบส่วนใหญ่ของแคนเบราเป็นการประกอบภายใต้ใบอนุญาตหรือโครงการร่วม ที่พัฒนาจากแบบของสหรัฐตัวอย่างเช่นโครงการ Joint Air Battle Management มีการนำฮาร์ดแวร์ของสหรัฐมาบูรณาการ เข้า ในสถาปัตยกรรมการป้องกันของออสเตรเลีย โดย BAE Systems Australia มีบทบาทที่สำคัญ ขณะนี้ออสเตรเลียยังไม่มีความสามารถขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ กองทัพของประเทศจึงเน้นที่ระบบโจมตีทางเรือและระบบระดับปฏิบัติการ ยุทธวิธีเป็นหลักซึ่งส่วนใหญ่ได้มาจากต่างประเทศ กองทัพเรือออสเตรเลียใช้งานขีปนาวุธต่อต้านเรือฮาพูน และขีปนาวุธรุ่นก้าวหน้ากว่าอย่าง Naval Strike Missile จากบริษัทคอนสเบิร์กของนอร์เวย์ โดยพิสัยสูงสุดราว 300 กิโลเมตร NSM สามารถโจมตีเป้าทางทะเลและภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง บินต่ำและใช้วิธีการหลบหลีกเรดาร์อย่างชาญฉลาด แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ยังรออยู่ข้างหน้าผ่านความร่วมมือออกัส ออสเตรเลียจะได้ขีปนาวุธครูซ โทมาฮอค และในระยะยาวจะมีอาวุธไฮเปอร์โซนิกสำหรับติดตั้งบนเรือดำน้ำนิวเคลียร์และเรือผิวน้ำในอนาคต การเปลี่ยนแปลงนี้จะเปลี่ยนกองทัพเรือออสเตรเลียให้กลายเป็นกองกำลังป้องปรามระยะไกลที่แท้จริง ไม่เพียงแต่ปกป้องชายฝั่ง ประเทศเท่านั้นแต่ยังสามารถส่งกำลังออกไปลึกในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ได้อีกด้วย โดยสรุปแล้วออสเตรเลียกำลังเปลี่ยนจาก เชิงรับเป็นเชิงป้องปรามโดยใช้ประโยชน์จากพันธมิตร ในการสร้างสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถทำได้เพียงลำพัง ทวีปที่เงียบนี้หรือออสเตรเลียนะครับกำลังเรียนรู้ที่จะพูดในภาษาใหม่ ของการป้องปรามและภาษานั้นกำลังถูกเขียนขึ้นด้วยขีปนาวุธมากขึ้นเรื่อยๆ แคนาดานะครับเป็นพันธมิตรเงียบ ด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธ ถ้าสหราชอาณาจักรเป็นผู้ผลิตและออสเตรเลียเป็นผู้ซื้อแคนาดากลับเป็นผู้ที่ยืมและบูรณาการมากกว่าท่าทีการป้องกันของประเทศนี้ ถูกกำหนดโดยภูมิศาสตร์และการเมืองมายาวนาน มีพรมแดนทางตอนเหนือที่กว้างใหญ่ ความสัมพันธ์แนบแน่นกับสหรัฐและนโยบายป้องกันประเทศที่เน้นความร่วมมือ มากกว่า การเผชิญหน้า ความสามารถด้านขีปนาวุธของแคนาดาสะท้อนวิธีคิดนี้เป็นอย่างดี แคนาดาเล่นบทบาทสนับสนุนในกรอบนาโตและหน่วยป้องกันภัยทางอากาศ เหนือทวีปอเมริกาเหนือซึ่งเป็นระบบร่วมกันระหว่างสหรัฐกับแคนาดา ที่คอยตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในทวีปนี้ การมุ่งเน้นที่การป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธ มากกว่าการโจมตีเป็นเหตุผลที่ทำให้ ออตตาวาไม่มีโครงการพัฒนาขีปนาวุธครูซหรือขีปนาวุธข้ามทวีป ของตัวเอง ขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่แคนาดาใช้อยู่ในปัจจุบันคือฮาพูนผลิตโดยสหรัฐใช้งานโดยกองทัพเรือแคนาดา ระบบที่มีมาเป็นเวลาหลายสิบปีและถือว่าล้าสมัยแล้ว ตัวเลือกสำหรับการทดแทนกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาภายในกระทรวงกลาโหมของแคนาดาแต่แน่นอนว่า จะเป็นการจัดซื้อจากต่างประเทศไม่ใช่การพัฒนาภายในประเทศ อุตสาหกรรมของแคนาดา แม้ว่าจะมีความสามารถสูงในด้านอากาศยานและอิเล็กทรอนิกส์แต่ไม่ได้ผลิตขีปนาวุธครบชุดแต่เป็นผู้จัดหาชิ้นส่วนเช่นระบบนำทางเซ็นเซอร์และซอฟต์แวร์สำหรับโครงการขนาดใหญ่ของสหรัฐและนาโต ในแง่นี้บทบาทของแคนาดาจึงไม่ใช่ผู้สร้างอิสระเต็มตัวแต่เป็นผู้รับเหมา ย่อยที่เชื่อถือได้ภายในระบบนิเวศการป้องกันของโลกตะวันตก นี่คือบทบาทที่สะท้อนแนวคิดยุทธศาสตร์โดยรวมของแคนาดา ความมั่นคงผ่านการบูรณาการในยุคของขีปนาวุธหมายความว่าให้วอชิงตันเป็นผู้สร้างและร่วมกันเฝ้าระวัง ใต้ขอบฟ้า เรดาร์ร่วมกัน มาดูที่นิวซีแลนด์นะครับในบรรดาประเทศในเครือจักรภพ นิวซีแลนด์โดดเด่นด้วยการแทบที่จะไม่มีระบบขีปนาวุธเชิงรุกเลยยกเว้นเรื่องที่น่าประหลาดใจเรื่องหนึ่งขณะที่กองกำลังป้องกัน นิวซีแลนด์ไม่มีขีปนาวุธระยะไกลและไม่มีกองทัพยุทธศาสตร์ประเทศนี้กลับเข้าสู่อวกาศอย่างเงียบๆในปี 2018 ท่าอวกาศ Rocket Lab LC-1 ประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรโดยใช้จรวดอิเล็กตรอน ที่ผลิตในประเทศ ความสำเร็จนี้พิสูจน์ว่านิวซีแลนด์มีรากฐานทางเทคนิค ในการสร้างและปล่อยจรวดพาหนะสมัยใหม่ ซึ่งในบริบทอื่นอาจกลายเป็นฐานสำคัญสำหรับเทคโนโลยีขีปนาวุธข้ามทวีปได้อย่างง่ายดาย แต่จุดที่เปรียบเทียบกันก็จบเพียงเท่านี้ วัฒนธรรมทางการเมืองที่เน้นสันติภาพของนิวซีแลนด์ และการแยกตัวทางภูมิศาสตร์ทำให้มีความต้องการ ทหารในศักยภาพนี้น้อยมาก สำหรับเวลลิงตันนวัตกรรมด้านอวกาศคือเรื่องของวิทยาศาสตร์และการค้าไม่ใช่เรื่องของการ ป้องปราม อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงที่ยังคงอยู่คือ นิวซีแลนด์สามารถส่งวัตถุขึ้นสู่วงโคจรได้ในยุคที่เส้นแบ่งระหว่างการสำรวจอวกาศกับเทคโนโลยีขีปนาวุธบาง ลงอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้นิวซีแลนด์เป็นตัวแปรที่เงียบแต่มีศักยภาพในเครือจักรภพ เมื่อพิจารณารวมกันแล้วโปรแกรมขีปนาวุธของประเทศในเครือจักรภพเผยเห็นถึงความ แตกต่างชัดเจนระหว่างมรดกและการพึ่งพิง สหราชอาณาจักรยังคงเป็นอำนาจมหาอำนาจนิวเคลียร์เพียงแห่งเดียวของกลุ่ม เคยเป็นผู้นำ ด้านการเข้าถึงทั่วโลกแต่ปัจจุบันผูกพันกับความร่วมมือ ที่ผูกขีปนาวุธป้องปรามไว้กับเทคโนโลยีของสหรัฐ ออสเตรเลียในทางตรงข้ามเป็น อำนาจที่กำลังเติบโตในแปซิฟิก โดยแปลงโอกาสจากพันธมิตรให้กลายเป็นศักยภาพระยะไกล แคนาดายังคงเล่นบทบาทป้องกันใน เกราะรวมและนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นตัวแทนของความเป็น สันติภาพที่แท้จริงสร้างจรวดเพื่ออวกาศ ไม่ใช่สงคราม สิ่งที่รวมกันคือการพึ่งพิงทางยุทธศาสตร์ต่อพันธมิตรโดยเฉพาะสหรัฐไม่ว่าจะผ่านข้อตกลงออกัสนาโตหรือความสัมพันธ์ทวิภาคี ไม่มีประเทศใดในกลุ่มนี้มุ่งหวังอธิปไตยด้านขีปนาวุธเป็นเป้าหมายของตัวเอง สำหรับลอนดอนแล้วนี่คือทางเลือกด้านประสิทธิภาพสำหรับแคนเบรานี่คือความจำเป็นและสำหรับออตตาวากับเวลลิงตัน คือความเชื่อมั่น ในโลกเทคโนโลยีขีปนาวุธกำหนดอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆเครือจักรภพจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่ใช่ทุกประเทศที่มีความก้าวหน้าต้องการเดินทางด้วยตัวเองบางประเทศยังคงเลือกยืมการป้องปรามของตนและไว้วางใจพันธมิตรที่สร้างมันขึ้นมา สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ